มาดูเรื่องบัตรประชามติฮะ
ครับ
ครับ
พิมพ์ผิดฮะ
พิมพ์ผิด
กกตพิมพ์ไปกี่ฉบับเนี่ยฮะ
คือ อันนี้เขาบอกเป็นตัวอย่างบัตรเป็นตัวอย่างบัตร
โอ้โหตัวอย่างบัตรเหรอ
ครับ
แล้วพิมพ์ไปยัง พิมพ์ส่งไปยัง
คือ
ทำไมคุณสมชัยบอกว่าพิมพ์ตั้ง19 ล้านเล่มไปแล้วอะ ฮะ คืออย่างนี้เอางี้ก่อน
เขาคุณสมชัยบอกว่ากกต.จัดพิมพ์แจกจ่ายให้แก่ครัวเรือนต่างๆ19
เนี่ย
ล้านเล่ม
ลักษณะ
19 ล้านเล่มนะ
ครับ
มันเกิดจุดผิดพลาดร้ายแรงในหน้าที่สองฮะ
ครับ
ก็คือเนี่ยคุณดูฮะ คือมันจะต้องบอกว่าในช่องทำเครื่องหมายกากบาทเนี่ยนะเพียงช่องเดียว แต่กลับไปเขียนว่า ในช่องทำเครื่องหมายเพียงเครื่องหมายเดียว มันตกคำว่ากากบาทไป
นี่ประโยคจริงเขาต้องบอกว่าโปรดทำเครื่องหมายกากบาทแล้วก็เขาก็จะเขียนตัวกากบาท
กากบาท ตัวขีดกากบาท
ใส่ให้ด้วยอันนี้นี่แบบนี้
อันนี้คือนี่อันนี้คือถูกต้อง
มันต้องมี2บรรทัด
อ่ะ
แต่
ปรากฏว่ากกต
มีบรรทัดเดียว
save กระดาษหรือเปล่า จะบอกว่า
เฮ้ย
save กระดาษก็ไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่เซฟหมึกอะยังพอฟังขึ้น
มัน ก็เท่ากันอ่ะ
มันก็ save กระดาษไปหน่อยหนึ่งเว้ยเฮ้ย save ป่ะวะ
ไม่
มันเท่ากันนะ
พี่ติ่งเท่ากันแหละเท่ากันแหละ
เออ
แล้วสีมันเข้มกว่าด้วยนะ
เนี่ยคือตกไปบรรทัดหนึ่ง
ครับ
มันก็เลยคุณสมชัยศรีสุทธิยากรนี่เป็นอดีตกกต
ครับ
ครับ
เขาก็บอกว่าอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นเหตุทำให้เกิดบัตรเสีย
ครับ
คนจะงง
คนแก่คนเฒ่าเขาไม่รู้เรื่องฮะ
ครับ
ไม่ทำเครื่องหมายกากบาทว่าเดี๋ยวไปเขียนถูกเป็นไงอ่ะเดี๋ยวไปเขียนศูนย์ขึ้นมาทำไงอ่ะ
ครับ
ในช่องทำเครื่องหมายเพียงเครื่องหมายเดียว
คือคุณต้องกากบาท
อ๋อ ฉันทำเครื่องหมายอะไรก็ได้ใช่ไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมฮะ
อืม
ให้ช่องในช่องทำเครื่องหมายเพียงเครื่องหมายเดียว
เออ
ในช่องเนี้ย
เดี๋ยวจะทำให้เกิด
ทำเครื่องหมายเพียงเครื่องหมายเดียว
บัตรเสียจำนวนมากไง
กูก็เขียนถูกไปเลยนะเขียนถูกไปเลยครับผิดพอถึงเวลานับ
เออ
ก็
ขึ้นมาบัตรเสีย
กาบัตรเขาเรียกแจ้งบัตรเสียหมด
บัตรเสีย
ดูสิฮะ
ครับ
ดูสิฮะ
เนี่ย
นี่ฮะสุดท้ายวันนี้นะฮะน้าแหวงต้องมาแล้วครับน้าแหวงนะฮะ
แสวงบุญมี
นี่ผมจะให้น้าแหวงเป็นประธานกกตไปแล้วเนี่ย
เลขา
เลขาพี่เด็ก
เลขาธิการกกตนะฮะ
ประธานคุณณรงค์
ครับ
ก็ชี้แจงฮะบอกว่ายอมรับว่าเกิดการตกหล่น
ครับ
ผิดพลาดจริง
ครับ อืม
ดังนั้นจะประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้เพิ่มก็แล้วกัน
ครับ
จะให้นักการเมืองช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่านักข่าวถาม
อืม
น้าแหวงบอกว่าพรรคการเมืองทำได้อยู่แล้วแต่ในวันทำประชามติอย่างน้อยเมื่อไปถึงหน่วยประชาชนก็น่าจะทราบอยู่ก่อนแล้ว
ครับ
และมีการตัดสินใจมาก่อนแล้วว่าจะเห็นชอบหรือไม่ซึ่งเป็นสาระสำคัญไม่เหมือนการเลือกตั้งสสที่จะให้ความ ชอบความนี้ที่จะใช้ความชอบความนิยมพรรค
ครับ
นั่นเอาแยะ
แต่ว่าพี่ติ่ง คุณแสวงเนี่ยแกบอกว่าเนี่ย ไอ้ที่พิมพ์ส่งไปตามบ้านคนนี่นะ ตามที่ครม.เนี่ยส่งมาทุกตัวหนังสือเลยเนื้อหาเนี่ยมันไม่ใช่กกต.ทำ
เพราะนั้น ไอ้ที่ผิดนี่ก็คือ
คณะรัฐมนตรี
ผิดตั้งแต่ครม.
ครม.
ครม.ส่งมาอย่างนี้
จริงๆนะเอาครม.มาเป็นกกต.ซะงั้นน่ะ <laughs>
แล้วทำไมกกต.ไม่เช็คก่อน
และกกต.นะจัดเลือกตั้งทุกครั้งตั้งแต่เลือกตั้งอบตเทศบาลอบจ ผู้ว่ากทมสสสวจัดหมด
พี่เขาบอกว่าเนี่ย
ยังไงอ่ะ
กกต.มีหน้าที่พิมพ์และเผยแพร่เท่านั้น
ไม่ตรวจทานเลยเหรอพี่
ไม่ตรวจนะลืมฮะลืม
ทุกตัวอักษรมาจากครม.
และลืมในเรื่องสาระสำคัญด้วยนะ
แหม ว่า2-3 วันก่อนนี่เพิ่งจะเรื่องไอ้นี่นะ
ครับ
เห็นชอบไอ้รณรงค์หาเสียงไม่ได้อะ
คือผมเนี่ยนะผมคิดในใจว่าคนเนี่ยอยากไปเลือกตั้งวันที่8บางคนบอกวันที่8ไม่ว่างก็อยากไปเลือกตั้ง
ล่วงหน้า
ก่อน เรื่องหน้าคนก็ไปกกต.มีหน้าที่อำนวยความสะดวก คือคุณให้เขาลงทะเบียนลง3วันและลงวันหยุด
ครับ
แล้วยังวันสุดท้ายยังระบบล่มก็ไม่ขยายให้เขาอีก
ไม่ขยายไม่ได้
พอจะไปทำประชามติก็ยังทำให้คนจะสับสนอีกว่าจะใส่เครื่องหมายอะไรลงไป
ครับ
ครับ
คือดูแล้วเหมือนจะมีอยู่กกต.เดียวเนี่ยที่ไม่เต็มใจจะทำประชามติกับเลือกตั้งเนี่ย
เหมือนไม่อยากให้ทำ
ยังไงของพี่เขาเนี่ยคือหน้าที่ของพี่เนี่ยนะคืออำนวยความสะดวกประชาชนให้เข้าใจง่าย
ๆไม่งั้นจะมีทำไม
จริงตั้งแต่เลขสสแล้วอะหมายเลขอะจริงๆสสเขตมันอยู่พรรคไหนมันควรจะเลขเดียวกับปาร์ตี้ลิสต์
เบอร์พรรค
มันจะได้จำง่าย
ครับ
เลือกไปเลย
จำง่ายเลือกพรรคเลือกเขตก็ไปทำให้มันคนละเบอร์
พรรคเบอร์หนึ่งเขตเบอร์หนึ่ง
ไม่
ป้าก็งง
ไม่รู้อะไรของน้าเขา
ลองฟังเสียงน้าเขาไหมวันนี้น้าเขาพูด
คือผมไม่มีทางเลือกอะผมต้องฟังเขาแหละ
ครับ
พอดี มันถ้าเป็นพรรคการเมืองมันมี2กฎหมายไอ้ตัวอย่างเนี่ยมันควรจะเวลาเราบอกว่าให้ทำเครื่องหมายกากบาทมันก็จะมีกากบาทในวงเล็บให้ประชาชนเห็นชัดว่าใช้เครื่องหมายนี้นะอย่างนี้ครับมันอาจจะคงจะเกิดการตกลงผิดหลงนะครับทางเราก็ต้องคงไปประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้ครับอยากจะเรียนว่าเอกสารนั้น เป็นครม.ส่งมาทุกตัวหนังสือไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราเป็นคนทำ เรามีหน้าที่พิมพ์แล้วก็เผยแพร่เท่านั้นแต่ละเอกสารนั้นต้องไม่จูงใจ มีข้อดีข้อเสียมีองค์ประกอบตามกฎหมาย5ข้อมาตรา15ครับ ไอ้ตัวอย่าง
มีหน้าที่พิมพ์และเผยแพร่เท่านั้น
ครับ
หน้าที่พิมพ์นี่มันของโรงพิมพ์เหรอ
ใช่
หน้าที่เผยแพร่มันเป็นของพวก messenger
ครับ
กับไปรษณีย์ขนส่ง
มันคือบางอย่างตอนนี้คือเดี๋ยวแหมเดี๋ยวคุณแสวงเขาก็จะบอกว่าเอะอะไรก็โทษกกต.โทษเขา
ครับ
ไม่ฟังเหตุผลเขามั่งเลยเนี่ยเขาก็อธิบายอยู่
ว่าโลกในยุคหน้านี่นะมันจงนะ
ครับ
บางทีอาจจะไม่ต้องมีกกต.นะอาจจะใช้ AI เอาก็ได้นะ
เหรอ
อาจจะใช้ robot ใช้ AI มันดูหรือเปล่าวะ
คืออย่างน้อยๆอะไรรู้อะไรอย่างน้อยๆอะไรไม่พี่ติ่งคืองบประมาณในการจัดการเลือกตั้งเนี่ย ก็ไม่ใช่บาท2 บาท
8,000 ล้าน
ใช่ ก็แล้วมันเป็นภาษีของประชาชน
อืม
ก็อยากให้ท่านเนี่ยเอาไปใช้ให้มันคุ้มค่าให้มัน
โอ้นี่แอบแรงนะเนี่ย
ผมลำบากตั้งแต่เรื่องวันที่8กับวันที่1แล้วไงพี่ติ่งเข้าใจไหม
เล่าให้ผู้ชมฟังนี่คือเขาจะต้องมาเลือกตั้งก่อน เขาเลือกตั้งนอกเขต
อืม
เลือกตั้งนอกเขตวันที่1
เพราะ ทำงานอยู่ที่นี่แต่ต้องไปเลือกตั้งที่โคราชก็เลยขอมาเลือกตั้ง
อืม
นอกเขตที่กรุงเทพ
นอกเขต
ครับ
แต่ปรากฏว่า
ประชามติต้องทำวันที่8เท่านั้น
ก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
วันที่8ผมก็ได้แค่
ต่อให้เลือกตั้งนอกเขตล่วงหน้า คุณก็ไม่สามารถที่จะลงประชามติได้
ใช่
ก็เลยต้องเสียเวลา2 วัน
ใช่ครับวันที่8ก็
นี่ฮะ
อืม
เป็น
ต้องไปทำประชามติด้วย
ครับ
อย่างนี้นะ
และไอ้ประชามติแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ใช่แค่ลงครั้งเดียวนะต้องลง3ครั้งนะ
ครับ
เหรอ
เพราะว่า
ใช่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 ตอนนี้3 ครั้งแล้ว
ครับเพราะว่าเดี๋ยวพอสมมุติว่าบอกว่าแก้เดี๋ยวก็ต้องไปถามอีกว่าแก้มาตรานี้เห็นด้วยไหมอะไรเงี้ย รอบ2รอบ3อีกมีทั้งหมด3รอบอ่ะ
ครับ สนุกสนานฮะ
เออ
3 รอบก็ใช้รอบละประมาณ
สนุกสนาน
3,000-4,000 ล้าน ก็สนุกกันแหละ
ครับ
เงินใครอะฮะ
สนุ กใช้เงินสนุกแหละ
อ่ะ